ฟังนะทุกท่านนะเฮียมารับชาที่นี่เพราะชาเฮียหมดจริงแล้วเฮียจะเอาไปให้กับคนที่มีชื่อเสียงและเอาไปให้กับครูบาอาจารย์ที่เป็นสายปฏิบัติในสายพญานาค ใครที่ตามช่องเฮียนะคนจับนาคจะรู้อยู่แล้วว่าเฮียมาสายนี้แล้วได้ทรัพย์จากสายพญานาคเยอะมาก เมื่อตะกี้พอแตะตัวเขาเขาขนลุกถูกไหม ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ลองไปทำตามนะเดี๋ยวเราเอาไปลงช่องเราด้วย ทุกวันพระชงชานพเก้าแล้วน้อมถวายให้กับพญานาค ชงชาถวาย ปู่ถวายครูของตัวเองและอธิษฐานจิต แล้วรอดูว่าปาฏิหาริย์จะเกิดอะไรขึ้นแล้วไปอธิษฐานจิตเอง เพราะนี่คือชาสมุนไพรที่ครูบาอาจารย์หลายท่านมากได้ดื่มและบำรุงธาตุขันธ์เข้าสมาธิได้ดีมากแล้วเดี๋ยวจะเห็นเฮียโอ๊ตกับชานพเก้าบ่อยๆ นะใครที่เห็นคลิปนี้ลองทำตามชงชาถวายฤาษีถวายครูบาอาจารย์หรือชงชาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในบ้านของท่านทุกๆวันพระแล้วไปขอพรเอา ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากๆนะ แล้วอาจจะมีโปรเจกต์ขนลุกดีๆเกิดขึ้นในเร็วๆนี้กับพี่น้องนพเก้าไทยแลนด์ทุกคนนะฮะใครที่เข้ามาแล้วเนี่ย เจอกับแบรนด์แล้วสู้ให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่และจะเจอเฮียกับนพเก้าบ่อยมากต่อไปนี้แล้วเราจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะฮะใครเห็นคลิปนี้นะรีบอุดหนุนรีบหาชาไปไว้กับตัวเองแล้วคุณจะเกิดปาฏิหาริย์มากมาย